หลายหน่วยงานได้ติดตามสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชน ควบคู่ไปกับการเตรียมความพร้อมพื้นที่รับน้ำ ตลอดจนการฟื้นฟูหลังน้ำลด โดยวันนี้ที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ประธานการประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัยและการให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ โดยได้หารือร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดที่มีพื้นที่ประสบอุทกภัย และผู้ว่าราชการที่มีความเสี่ยงของน้ำท่วม ในการระดมให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ รวมถึงรับมือกับมวลน้ำที่ไหลหลาก ไปยังจังหวัดที่มีความเสี่ยง เพื่อการแจ้งเตือนประชาชนและการเตรียมอพยพประชาชน รวมถึงการเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือ เครื่องสูบน้ำ เพื่อรองรับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น ด้านนายเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวภายหลังการประชุมว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้เร่งทำงานแบบเชิงรุกในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม พร้อมเร่งหารือร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อวิเคราะห์ปริมาณน้ำในการกักเก็บน้ำ และการบริหารจัดการน้ำ ในส่วนพื้นที่เฝ้าระวังภาคเหนือได้แก่ จังหวัดแพร่ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร ในส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี ยโสธร ร้อยเอ็ด
ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในทุกๆด้านนะฮะน้ำป่าน้ำไหลหลากหรือว่าเรื่องกระแสไฟฟ้าที่รั่วพวกเราก็อยู่ในพื้นที่ก็เตรียมป้องกันระวังไว้ท่านนายกเป็นห่วงแล้วก็ย้ำมาตลอดว่าให้ออกดูแลพี่น้องประชาชนครับเรื่องการฟื้นฟูเยียวยาอะไรพวกเราก็ทำตามระบบนะครับก็มีการเยียวยาฟื้นฟูอยู่แล้ว
ส่วนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า ได้สั่งการให้กรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าบริหารจัดการอย่างใกล้ชิด โดยให้เร่งกระจายมวลน้ำไปยังแหล่งน้ำสาขาให้มากที่สุด เพื่อลดปริมาณน้ำที่จะไหลบ่าเข้าสู่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานอกจากนี้ในพื้นที่ที่ระดับน้ำลดลงแล้ว ขอให้เร่งสำรวจความเสียหายในพื้นที่การเกษตร พืชสวน พืชไร่ ปศุสัตว์ และการประมง เพื่อดำเนินการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างรวดเร็ว
ผมได้สั่งการกับกรมชลประทานหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมชลประทานให้หาทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้มวลน้ำต่างๆต้องพยายามที่จะหยุดเรามีนโยบายว่ากระจายน้ำออกให้เยอะที่สุดแล้วพยายามคำนวณปริมาณน้ำที่จะมาตอนนี้อยู่ที่สุโขทัยณเวลานี้ครับกำลังจะกระจายไปสู่ลำน้ำสาขาและแหล่งน้ำย่อยให้หมดปริมาณน้ำในอ่างย่อยทั้งหลายนะครับจะต้องมีปริมาณครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นสิ่งที่เรากังวลว่าน้ำจะสู่ลุ่มเจ้าพระยาผมคิดว่าน่าจะเอา
ขณะที่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงสถานการณ์อุทกภัยที่จังหวัดสุโขทัยว่า ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ภาพรวมยังน่าเป็นห่วง ขณะที่ทุกหน่วยงานต้องเร่งช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ และในวันที่ หก ตุลาคมนี้ ตนเองจะลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อติดตามสถานการณ์และเตรียมความพร้อมมาตรการรับมวลน้ำจำนวนมาก ที่จะไหลบ่าไปยังจังหวัดอุบลราชธานี ชลดาอุทัยเก่า รายงาน